สบายดี สวัสดีค่ะ Welcome back to thip channel ซึ่งในคลิปนี้เราก็จะมาแกะกล่องของฝากเนาะพี่น้อง มาจาก
วัดสลาวนาก๊อก
วัดสะเลานาก๊อกเนาะพี่น้อง จากพี่วุฒิไซแซงมาดเนาะ
นั่นแหละอัน
วุฒิไซแซงมาดเนาะ
มันขาดเนาะอันสูง
เพราะว่าเขาอันดึงเอาดินออกเนาะพี่น้อง ดึงก็ดึงออกจนหมด
เหลือน้อยเดียวไว้ให้อ่าน
เหลือนิดเดียวหนึ่งเหลือแต่แซงมาดเนาะข้างหน้านี้ เราเบิ่งแน่นในเพจเมื่อกี้แต่ว่าตอนนี้โทรศัพท์เอาไปให้ตายทายเนาะ
เบิ่งในเพลง
<laughs> วันนี้เราจะมาแกะเนาะ เพิ่นอันส่งยังมาให้น้องนิว
อาจจะเป็นเสือทีม <laughs> เอาเพิ่นเคยแจ้งมา
เสื้อทีมบ่ เสื้อทีมแบบใด
โอ้
เพิ่นส่งมาเทื่อที่แล้วนี่มันใหญ่เนาะ ทิมลงบ่ได้เพราะว่ามันอันเป็น XL
ในแห้งแกะมาขาด
เพิ่นว่าตอนปาดนี่เป็นตาย้าน
คัตเตอร์อันเคยอันนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็อันนั้นแต่ว่าแม่น้องเองก็มันก็อันนี้เนาะ
คัตเตอร์มัน มาหาย
ของพอน้องนิวเนาะยืม
บ่ได้อัน
เดี๋ยวนี้เอาไปขายมันไปตัดมัน
บ่ได้ใส่ไม้เนาะพี่น้อง
โอ
โอ้นี่เด้เพิ่นฝากมาใหม่ๆตัวนั้นหั่น
้ ใหญ่บ่
ตัวนั้นใหญ่เลยมันมีตัวน้อยจักโตซองบ่
สองโต
แล้วหันในเงิน
บุญมากับไผเอาตัวน้อย บ่คำว่ะ
คือสิแม่น
คงสิแม่นว่ะ
เอาบ่คำใส่อยู่หั่นเด้
รับ
บ่แม่น
บ่ใส่บ่คำใส่อยู่อัน
นี่เนาะพี่น้องเพิ่นฝากมาใหม่ๆเบิ่งดูเป็นไซส์ยังบัดนี้ค่ะ M นี่เด้เอ้า
M
M นี่สิพอดีอยู่
M น่าจะบ่ได้ใส่เนาะถ้าว่า S นี่
นี่ M M
แบบเราใส่กับทรงมันบ่อยากงามแต่มันหัดหลาย
โอ้ มีแต่ไซส์ M เนาะ
พอดีใส่
เบิ่งแกะดูไซส์ M มันใหญ่ส่ำใด นี่เนาะพี่น้อง อันนี้ก็ไซส์ M เนาะ เพิ่นเห็นว่าตอนนั้นมันยังบ่คู่กันนี่เนาะ M หมด
พอดีแบบเสื้อทีมสาวเรามันก็อยากเบิดเลยมันอยากเปื้อน <laughs> ใส่แล้วเถื่อ
แม่น อันนี้3 4 5 6อันนี้
ลอง
7
โอ้พอดี
8โอ้ไซส์ M หมดเลยเนาะ
มีแต่ใส่ผู้หญิงเด้เนาะ เอา
9แม่นบ่2 4 6 9เนาะ
เจ้า
9อัน
ลอง
มันเบิ่งสิใส่
โอ้ XL ให้ครูสำอางใส่เนาะ อัน
นี่
เสื้อเอามาแต่สวรรค์ตอนนั้นน่ะกะ
พอดีเด้
บ่ได้ <laughs> เสื้อทั้งหารรถให้อะจักผู้ใดเอาแหน่
นี่ ส่ำนี้พอดีเด้นี่
บ่ฮักตัวหนึ่ง เอ้ยนี่ นี่ไง
พอดีเอาส่ำนี้แล้วเราใส่กับโสงมันส่ำนี้แล้วพอดีงามถ้าว่าเราไปใส่มันฟิตมันบ่เป็นตาเบิ่งเด้
พอดีบ่ โอ้ แม่น เนาะแต่ว่า
พอดีงาม
นี่ผ้าเพิ่นนี่ผ้าดีเด้เนี่ย
งาม หนุ่มๆเนาะ
มันหนา
หนากว่าของเรา
ของเรา
แต่ว่าถามห้างเขาว่าที่จะเฮ็ดเสื้อตัวมันหนาๆเขาว่าอิหยังเกาะ อันตัวหนาๆค่ะมันพิมพ์บ่ติดว่าซั่นบ่แม่นนะอันนี้ก็ยังพิมพ์ติด
เครื่องเข้าเครื่องใหญ่
หรือว่าอัน สั่งพิมพ์อยู่ไทยบ่ให้เพิ่นฝากมาให้เนาะนี่พิมพ์บ่อนเดียวกับเพิ่นพิมพ์นี่เนาะ นี่ เออ
งามเนาะ
แพ้พาดีกว่า
ต่างมันก็ต่างกันเลยเนาะเทียบกันในเดี๋ยวนี้คือมันต่างกันเลย
อืม
นี่
ต่างละ
อันนี้มันเป็นแบบมันออกไปคือผ้าขาอย่างว่าเขาเอิ้นผ้าคอตตอนกับโบแมนเนาะผ้าอิหยังเนาะ
โคโลอะ
โบแมนโปโลมันเป็น
นี่เนาะพี่น้อง อ่ะ ทางซีเนาะ อ่ะพอดีเนาะนี่พอดีสำนีค่ะ
พอดีมันบ่ฟิตหลายมันฟิตหลายเฮาก็อยู่ยากเลย
แม่น แบบนี้พอดีเลย
แบบว่าไปเฮาไปดูกับสงมันก็จังได้ปกปิดเนาะ
โอ้ อัน <laughs> อะไรเนาะลองติดต่อทางเพิ่นสมมุติว่าอยากพิมพ์เสื้อสองเขาอยู่พุ่นสิได้บ่นะเนาะแบบแฟนคลับไปอะไรเสื้อสองหั้นนะเขาพิมพ์อยู่พุ่นส่งอยู่พุ่น
พี่หุ่นใจอยู่พุ่นเลย
แจกอยู่พุ่นเนาะ <laughs> นี่นะพี่น้อง โอ้สั่นจะมื้ออื่นไปเฮ็ดกิจกรรมเอาตัวนี้ไปแล้วเล่น แต่นั่นนี่เนาะแม่นบ่
งามเนาะ
พอดีครบกันเลยเนาะ
พอดีแล้วเขาก็ใส่กับทรงดำนะงาม
แม่นเบิ่งดูเด้กระทรงดำมาสู่คนเลยตัวนี้
มึงกระโปรง
เด้เบิ่งดู
ลุกขึ้นมาดู
นี่ทรงดำนะ แม่นบ่ นี่เนาะพี่น้อง
ดีงาม บุญพับ มาตกขวนใหญ่กว่าหมู่
บ่มีสองโต
เออทรงตัวกันเออพอดีนี่เนาะพี่
เออ
เฮาก็สองโตเด้มันใหญ่
น้อง ฮะ พอดีเลย
พอดีสำเนียง
บ่เห็นแหวนแหวนอยู่นะ
คุณแม่
ตอนนี้มีปัญหาเรื่องท้องเพราะท้องใหญ่
อวบ
ลบหมู่กะทัก
อวบกว่าหมู่
แม่น
ลบหมู่กะทักเนาะ
ลงหมูกระทะ เอาเพิ่นช่วงนี้รู้สึกว่ากินหมูกระทะ
มีผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงตลอดเนาะ
กินหมูกระทะดุเนาะ
มีผู้ใหญ่เพิ่นเลี้ยงเนาะ
อัน แม่น พี่น้องฝั่งไทยสนับสนุน <laughs> ถือคุ้ยเนาะ นี่เนาะพี่น้อง
งามเนาะ
แม่น
อืม
พอดีพอดีซ้ำนี้พอดีเลย ตัวนั้นใหญ่ตัวนั้นบ่แม่นเบอร์ M คือกันบ่
เอ็ม โบตัวบุญ
เอ้ย
ตัวดงตัวนั้น
มาตัวน้อย
โตหน่อยเด้
ตัวยังอะนะ
ตัวเอง
เอ็มคือกัน
บ่ตัวโกนหาตัว M บ่หรือตัวยัง
ตัวเองคือกัน ตัวเอ็มบ่
เอ็ม
เนาะพี่น้องใจละ
แต่ว่าบุญมาตัวน้อยกว่าหมู่เด้ คนอื่นอ้วนหมดบุญมาก็กำลังนำ
เตียพอ
ติ๊ก
เอ้ยเฮาจนว่าเอาออกคลิปกับมื้อนั้นหั้นเด้แล้วว่า
เออ
เสือคือใหญ่อะลีว่าจน
อืม
13กระโปรง
เนาะอ่ะพอดีครบแล้วบัดนี้ อันนี้เพิ่นฟ้ามาให้เก่าโตเทื่อก่อนหันละแม่นสีโตเนาะเป็น13แล้วเนาะพี่น้องทีมงานเฮาก็
นี่
บ่ฮอดพุ่นเนาะ12 <laughs> แม่นบ่แม่ยังโยนไปอยู่
เลือตัวหนึ่ง เลือตัวหนึ่งกับเพื่อเลือเพื่อขาดมาเพื่อมีผู้มาเพิ่ม
โอ้ยยัง อันนั้นเด้ยังแหละคันมาครบก็บ่เหลือแหละ
บ่ได้เลือดอก บ่ได้เลือดอกเพราะว่า
เอาเด้ออันนี้4 คน 5ตาย6คุสมาน7ไอ้แก้ว8แต้น
ผู้ใดมากับทีมงานเข้ามา ตัวดำ
9 แม่นิซ่า10ดำ11ไอ้ออก12แม่โยดเด้13กระตุ้ง
ครบ
แม่นครบ
<laughs> ครบ
คนขับรถจะได้บัดนี้
คนขับรถอีก คนขับรถหาบ่ทันมาเนาะ
ยังทันเรียนจะเทื่อ
แม่นยังหลายทีมงานเฮาเนาะ
คนขับรถยังบ่ได้สอบให้
ยังบ่ทันได้สอบเพราะว่าเห็นพี่น้องคอมเมนต์หลายเนาะที่ไปไสก็แบบมักขับรถเองค่ะบ่ได้แม่นมักดอกพี่น้องมันบ่มีคนขับให้เนาะ
บ่ว่าแต่นั่นแหละ
แม่นคันผู้สำอางหั้น
สำอางยังบอกอยู่
ผู้ชายไปมีน้ำพี่ผู้ชายไปนำมันก็อุ่นใจ
ว่างแล้วเพิ่นจึงพาไป
ก็เครื่องผู้ชายไปนำเลยถือว่าโอเค
คันเราไปเองแม่นบ่ขับรถหาได้อยู่แต่ห้ามข้าวสารนี่ติ
ห้ามข้าวสารถ้าว่า
แม่น
แม่นเวียกหนักแล้วก็เวลาเราไป
ติดรถ เป็นนั่นเป็นนี่อีกแล้วก็เปลี่ยนยากอีกเด้
คันรถเป็นหันเป็นนี่อีกตายมื้อ
เผื่อแรงผู้หญิงสิไปเหยาติดรถนั่นก็บ่แห้ง
นั้นตกใจขนาดคิดว่าติดรถเป็นหยังที่แบบรถมันดับหั้นนะแล้วมันคงแข็งคงแข็งคงแข็งนั่นเลย
แต่ว่ายังใครอยู่บ้านเขา
อืม
เข้ามันแข็งแหน่แล้วก็ตีนมันคงแข็งคงแข็งอ่ะคิดว่ารถเป็นหยังที่แท้รถดับแล้วมันน่ะ
อืม นั่นแหละจั่งว่าบ่อยากให้ขับเองเพราะเมื่อยเนาะ
อันแข็งนะ แล้วมันนี่ขับรถเองนี่มันเมื่อยอีหลีเด้อมันเมื่อยนำแบบว่าขับหาก็เมื่อยอยู่แล้วเนาะแต่ว่าตาเฮาน่ะตาเฮาแบบเฮา
เฮาประสาทนะ
เราบ่ได้พักผ่อนเดะบัดลงแต่รถเราจะไปเฮ็ดเวียกต่อ
อัน แม่น แม่นเนาะคือหนึ่งมื้อของทิพย์เนาะคือตื่นนอนมาแม่นบ่ตื่นนอนมาก็คือถ้าตัดคลิปบ่แล้วก็ตัดคลิปต่อตัดคลิปต่อลงคลิปอิหยังเรียบร้อยแล้วจึงออกบ้านได้ออกบ้านแล้วก็ขับรถขับรถแล้วก็ถ่ายคลิปถ่ายคลิปแล้วคันได้พักผ่อนก็มาตอบเมนต์เนาะ คันอันบ่เมนต์ก็ Facebook ส่วนตัวแล้วก็เพจนำเนาะ แล้วก็ อัน คันแล้วนั่นก็ตัดคลิปต่อก็สิวนเวียนแบบนี้แบบนี้เนาะ
ทุกมื้อ
แม่นเป็นทุกมื้อแล้วก็ คืออันนี้เนาะยังถ่ายคลิปอยู่แล้วนี่ก็ตัดคลิปต่อเนาะพี่เนาะถ้าแบบตัวใดคลิปแบบมันบ่ยากหลายก็ให้น้องนิวตัดช่วยจังซี้นะ แต่ละมื้อก็สิเป็นแบบนี้เลยเนาะ <laughs> คือพี่น้องว่าแฟนว่าบางทีบ่ค่อยตอบเนาะบางทีเดินทางก็บ่ตอบบางทีก็มันมีเวียก แบบประสานงานอย่างเช่นโรงเรียนช่วงนี้เราเฮ็ดโรงเรียนเนาะมันก็สิมีเรื่องประสานหลายบางทีบ่ได้ประสานรอบเดียวประสานคนนี้แหน่คนนี้แหน่ ส่งกลับไปกลับมาหลายอย่างเนาะกว่าสิตกลงกันได้เนาะพี่เนาะก็ประมาณนี้ ต่อมื้อ <laughs> แต่ละมื้อเนาะ ก็สินอกเรื่องหน่อยนึงเนาะพี่น้องก็ อันนี้ก็ถือว่าเปิดเป็นทีหน่อยเนาะสำหรับของฝากจากวัดสะเลานาก๊อกเนาะก็
งาม
<laughs> ฝากอันนาต้องถ่ายไว้อีกทีนึงเนาะอยากพิมพ์เสือนะ พิมพ์ทางใต้สิได้บ่ <laughs> จะได้หารเนาะพี่น้องเพราะว่าเคยผ่านมาเคยซื้ออาหารอยู่แต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าสิพิมพ์หารได้ยังจังไดเนาะแต่ว่าเบิ่ง
ถามเพิ่นก็สินั่น
แม่นสิลองถามทางเพิ่นเบิ่งเนาะนี่
งามเนาะ
แม่นแพ้มันก็แพ้ดีแพ้มันสิต่างกับของเฮา
แต่คือแพ้มาแต่ต่างประเทศเนาะ
แม่นแบบนี้ก็เป็นตาสิให้แฟนคลับอยู่ <laughs> ก็บ่กล้าให้เนาะ
แปลก มันคือของเฮานี่ก็ แห้งสักแห้งบาง
แม่น
ผ้าของเฮา
นั่นแหละ
สักไปสักไปดูไปได้แห้งบางบางค่ะ
แม่น
อันนี้นะมันม้วน
อันนี้มันนาได้นี่
คือสีเย็นเนาะ ผ้าแผ่น
มันนามันหนุ่มกว่า
เดี๋ยวคือเสือมาจากต่างประเทศเนาะเสืออันเฮามา ของอันแฟนคลับฝากมา
แม่น เนาะก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะจากวัดสะเลานาก๊อกเนาะ ขอให้เจ้าภาพเนาะที่ส่งมาให้ทีมงานพวกเฮาก็ ขอขอบคุณหลายๆเนาะแล้วก็ขอให้มีแต่สุขภาพดีเนาะเหตุการณ์งานใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองแล้วก็ลุล่วงประสบผลสำเร็จเนาะสุขภาพก็ให้แข็งแรงแล้วก็ครอบครัวมีความสุขเนาะเงินบ่ให้ขาด
ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ
ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อที่ฝากอัน เสื้อทีมมาให้เนาะ
ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อ สาธุ
สาธุ
เนาะพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆเนาะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องมือถือทุกผู้ทุกคนเนาะที่ติดตามผลงานของทีมงานของเฮาถูกต้องเนาะก็ ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดแสนซับแล้วเนาะก็ ขอให้พี่น้องช่วยดันไปเรื่อยๆเนาะกำลังลุ้นอยู่พี่น้องตอนนี้ก็ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาละก็ขอบคุณหลายๆเนาะที่อยู่เคียงข้างกันมาตลอดจนฮอดมื้อนี้เนาะพี่น้องก็คลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดี